รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมต้องรีบออกมาก่อนครับ เพราะว่าผมต้องรีบพูดก่อนเพราะอีกสักครู่หนึ่งนะครับ พี่ที่จะมาเนี่ยโอ้โหแกพูดเก่งมากครับเดี๋ยวผมจะพูดไม่ทันแกครับ เพราะว่าพี่คนนี้เป็นผู้บรรยายกีฬามาโอ้โห
อ้าวปูสวัสดี
สวัสดีครับพี่ตู่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือรายการเฮฮาบ้ากอล์ฟเสร็จเลยโดนขโมยซีนเลยตกงานแล้วสิ
เห็นไหมครับคุณผู้ชมผมบอกแล้ว พี่คนนี้แหละครับอืมก็แกพูดเก่งมากเพราะว่า
ครับ
นี่คือพี่ตู่ครับ
ฮะ
พี่ตู่เกื้อกูลหรือพี่ตู่ธนาวุฒินะครับ
ครับ
เป็นผู้ประกาศข่าวมาคือผมเห็นหน้าเห็นตามานานมากแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับได้เป็นผู้บรรยายกีฬาโทรทัศน์ทองคำนะครับสี่สมัย
ครับ สี่สมัยครับ
ซึ่งไม่ธรรมดาครับ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งเครดิตของพี่คือเป็นนักกีฬายิมยิมนาสติกนะครับแชมป์ซีเกมครั้งที่สิบเอ็ดนะฮะ
แชมป์ซีเกม ครับ
แล้วถามว่าแล้วมายุ่งอะไรกับกีฬากอล์ฟใช่ไหมครับเพราะว่าพี่ตู่เนี่ยตีกอล์ฟมาถึงยี่สิบปีแล้วฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาเลยครับ
ยี่สิบปีไม่ธรรมดาก็จริงฮะแต่ว่าล่าสุดนี่ผมไปดวลกับปูนะฮะยังโดนปูกินจนหมดตูดต้องกลับไปยืนอ่านข่าวเลยครับไม่มีเก้าอี้นั่งนะ
<laughs> ไม่ขนาดนั้นครับพี่ตู่ครับเนี่ย
ครับ
คือเฮียบ๊อบก็เป็นเกียรติมากครับที่พี่ตู่เนี่ยแบบว่าคือให้เกียรติมาแล้วก็ดูว่าคือ
ครับ
ผมเชื่อว่าผู้ชมผู้ชมหลายๆคนคงจะเบื่อหน้าบ้านๆลูกทุ่งอย่างผม
อ๋อไม่ละฮะ
โอ้โหได้พี่ตู่มาที่ดูมันดูมัน
ครับ
grand มาก image มัน
ด้วยความยินดีครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งรายการเราวันนี้เนี่ยเป็นสุภาพสตรีที่ต้องบอกว่าฝีไม้ลายมือในการเล่นกอล์ฟไม่ธรรมดา
ครับ
เธอเป็นนักธุรกิจเจ้าของขนมไดฟูกุแล้วก็มีสาขาถึงสามสาขานักกอล์ฟที่ว่านี้ก็คือพี่สุนันทาศรีตประดิษฐ์นะครับเดี๋ยวยังไงต้องฝากปูดูแลเรื่องของการถ่ายทำรายการแล้วก็ดูด้วยว่าเวลาพัดเนียนขนาดไหนเวลาได้ตรงถึงธงเก็บตังค์หรือเปล่าด้วย
อืม <laughs> ยินดีอย่างยิ่งครับพี่เพราะว่าถ้าผมผมจะได้ดูแลพี่เขาดีๆผมจะได้กินขนมไดฟุกุ
ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปติดตามรายการกันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับป้าแต๋วครับโอ้คุณบอยมาด้วยสวัสดีครับคุณบอยครับ
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เอ่อนี่เพื่อนพี่แต๋วแล้วครับ
ค่ะ
เอ่อชื่ออะไรครับ
เอาพี่ยุ้ยค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับพี่ยุ้ยครับป้าแต๋วกับเอ่อพี่ยุ้ยเนี่ยมาตีที่นี่บ่อยไหมครับ
ก็ค่อนข้างอะค่ะ
อ๋อค่อนข้างบ่อยแล้วที่นี่ยากไหมครับ
ค่ะ อืมยากเป็นบางหลุมเพราะว่าเอ่อป้าตีตรงๆ <laughs>
ยากเป็นหลุม อ๋อเป็นนักกอล์ฟตีตรงนะครับผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
โอ้ คุณผู้ชมครับนี่คือคุณบอยครับ
ครับ
คุณบอยคือจี
ครับ
เอ็ม ที่นี่นะครับคือ General Manager นะครับทำทุกอย่างไม่ว่าจะบดกรีนเก็บ
หวานปุ๋ย
ซอก <laughs> ไม่ใช่คือดูแลนะครับเป็นผู้จัดการทั่วไปนะครับของริเวอร์เดลแห่งนี้แล้วหลุมนี้คือหลุมพาสามซึ่งเป็น
<laughs> ครับ ครับ
signature เป็นหลุมแปด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งใครมาเนี่ยกรีนเขาจะมีอยู่สองกรีน
ถูกต้องครับ
อธิบายรายละเอียดนิดนึงครับ
ก็ต้องบอกว่ากรีนนี้เป็นเป็นไฮไลท์ของของสนามกอล์ฟริเวอร์เดลนะครับคือเราจะมีสองกรีนคือกรีนที่เป็น
ครับ
uphill นะครับ ก็คือลักษณะเป็นเหมือนเป็นภูเขาจะเป็นกรีนยกขึ้นมานิดนึง
ฮะ
นะครับ จุดตกก็จะมีไม่มาก ถ้าใครตกตีไม่ถึงกรีนก็ไหลลงข้างล่างอย่างเดียวนะครับ
ใช่
แต่ที่เป็นไฮไลท์สำคัญคือกรีนเกาะกลางน้ำนะครับ อันนี้จะต้องถือว่าทุกคนมาจะต้องเลือก
และ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเลือกไอ้กาเกาะกลางน้ำนะเพราะว่ามัน
ถูกต้อง ถูกต้อง
ระยะมันร้อยกว่าหลาเหมือนสนามคือลูกซ้อมอ่ะ
ใช่ อ่าใช่ครับใช่
ร้อยนิดๆระยะ pitching เอเวทห้าสองแล้วแต่คนนะครับ
ใช่ฮะ ถูกต้องครับ
แล้วก็ ความกว้างของกรีน
ต้องบอกว่าแคบ ค่อนข้างแคบ นะครับ
แคบไม่ได้ไม่ได้แคบธรรมดานะแคบแคบครับคุณผู้ชมครับ
<laughs> ใช่ฮะ
แล้ว เป็นกรีนนี่คือเกาะกลางน้ำ
ถูกต้องครับ น้ำล้อมรอบ
คือสั้นก็ตกน้ำ
ถูกต้องครับ
ดอกก็ตกน้ำ
ตกน้ำ
เฟดก็ตกน้ำ
<laughs> ถูกต้องฮะ
ล้น
ก็ตกน้ำ
แล้วก็กรีนค่อนข้างจะเป็นหลังเต่าด้วย
ถูกต้องใช่ครับ
นี่คือเสน่ห์ของหลุมนี้
ถูกต้องครับ และไฮไลท์อย่างคือที่ทุกคนมักจะมองข้ามคือเรื่องของลม
ลม
นะครับ เพราะว่าเราจะเห็นว่ากรีนจะอยู่ต่ำกว่า tee off ค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ
ฉะนั้นลมด้านล่างจะแบบหนึ่ง แต่ลมด้านบนก็จะอีกแบบหนึ่ง ฉะนั้นเนี่ยทุกคนมักจะมองข้ามเรื่องนี้ไป ก็จะเป็นผลให้ผมสามารถเก็บลูกกอล์ฟในน้ำได้เยอะพอสมควร
หลุมนี้เลยใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
โอ้ถึงว่าสิฮะอ๋อลมข้างล่างกับข้างบนจะจะไหลเวียนต่างกัน
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
โอ้โหนี่ขอบคุณคุณบอยมากนี่เป็นความรู้ถึงว่าผมมาทีไรผมตกน้ำทุกทีเลยนะครับ
<laughs> ยินดีครับยินดี <laughs> ต้องมาแก้มือบ่อยๆเชิญครับเชิญครับ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตคุณบอยแป๊บนึงนะครับ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยพี่ตู่เขาส่งมาว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราจะ คือป้าแต๋วแต่พอผมเจอตัวจริงแล้ว ผมรู้สึกว่าพอเรียกป้าแต๋วผมรู้สึกมันประดักประเดิดปากผมมากผมขออนุญาตเรียกพี่ได้ไหมครับ
ด้วยความยินดีเลยค่ะ <laughs> อยากให้เรียกเหมือนกัน
เพราะตัวจริงตัวจริงน่ารักมากเลยครับทำขนมไดฟุกุของญี่ปุ่น
ใช่ค่ะมีโรงงานอยู่
ขาย เอ๊ะเป็นมันเป็นขนมอะไรครับ
มันเป็นขนมของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเราไปได้โน้ตฮาวเข้ามา แล้วมันเป็นขนมประจำชาติคือทุก
อ๋อ
ครัวเรือนเขาต้องได้ทานขนมอันนี้กันตลอด
อืมเหมือนกับคือตรุษจีนเราก็จะมีขนมเปี๊ยะขนมเข่งอะไรประมาณนั้นคือไดฟุกุนี่ก็คือประมาณนี้ของญี่ปุ่นแล้วก็คือเราก็ซื้อลิขสิทธิ์มาได้โน้ตฮาวมา
น้ำเข่งน้ำเข่งอะไรเงี้ย ใช่ใช่ ค่ะเราได้โน้ตฮาวไม่ต้องลิขสิทธิ์
แล้วก็ อ๋อไม่ต้องซื้อลิขสิทธิ์ก็คือมันเป็นได้โน้ตฮาวว่าวิธีทำอะไร
ค่ะ วิธีทำเพราะเราส่งพนักงานไปฝึกที่โน่น
โอ้ถ้างั้นรสชาติมันก็ต้องคือสำหรับผมมันก็คงแปลกใหม่แต่ผมคงไม่มีโอกาสได้ได้กินนะ
ได้ได้ค่ะพี่เตรียมมาเพื่อว่าให้ลองทานดูจะได้รู้ว่าอร่อยขนาดไหน
ขนมดีๆอย่างเงี้ยนะ ฮะ จริงเหรอครับ
<laughs> จริงสิคะ
วันนี้เอามาฝากด้วยเหรอครับ
เอามาฝากค่ะนี่ไงคะโอ้
โอ้โหขอบพระคุณมากครับโอ้โห
เนี่ยเลยได้ทานแล้วถ้าติดใจ
ได ไดฟุกุสตอรี่
ใช่ค่ะเรามีร้านอยู่สามสาขา
สามสาขาที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ เอ่อที่สยามสแควร์วัน
อ๋อเสมสแควร์
แล้วก็เดอะมอลล์บางแค
เดอะมอลล์บางแค
แล้วก็ โลตัสเลียบทางด่วนรามอินทรา
โอ้โหนี่ผมเป็นลาภปากแท้ๆ พี่ตู่ครับ ขนมเนี่ยคือผมได้รับจากมือพี่แต๋วนะครับแต่คือเราเป็นพี่น้องกันนะครับ ครอบครัวเดียวกันต้องแบ่งปันกันครับเดี๋ยวเราไปกินด้วยกันครับพี่ตู่ครับ
<laughs>
ขอบคุณมากๆขอบคุณอีกครั้งครับ
ค่ะ
แต่ว่าหลุมนี้นะครับเอ่อที่พี่แต๋วมาตีทุกครั้งเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
เท่าที่ตีหลายครั้งหลายครั้งก็ส่วนมากจะอ่อน
ฮะ
<laughs> จริงนะไม่ได้ไม่ได้โม้
อ๋อ ระยะนี้เลยฮะ
ระยะนี้
มันแคบมากเลยนะครับ
ป้าก็ตี เอียงเอียงนิดนึงก็ใช้ได้อ๋อ
อ๋อ ใช้คำว่าพี่ดีกว่าครับ
พี่ <laughs> พี่ก็ตีเอียงเอียงนิดนึงก็ได้แล้ว
อ๋อ ก็ออนแล้วออนทุกครั้ง
อ๋อแล้ว แทบทุกครั้ง
ถ้างั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมครับช่วงนี้ไปพบกับ Golf Talk Easy กันครับ
Golf Talk Easy ช็อตนี้ ต้องถามโปรเบนซ์ค่ะ สวัสดีค่ะโปรเบนซ์
สวัสดีครับ
โปรเบนซ์ค่ะปุ๋ยมีปัญหาช็อตหินของท่านนักกอล์ฟหลายๆท่านปุ๋ยเชื่อว่าเป็นแบบนั้นเลยก็ว่าได้ช็อตนี้เนี่ยปุ๋ยตีมาตกอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วปุ๋ยกำลังจะเดินทางไปตรงนู้นนี้ แค่นั้นยังไม่พอลูกของหนูเนี่ยยังตกอยู่บนเนินซึ่งค่อนข้างจะตียากค่ะโปรเบนซ์
ครับ
โปรเบนซ์มีวิธีการแก้ปัญหาให้หนูอย่างไรบ้างคะ เดินไปดูระยะจุดตกต้องให้ไปตกทางขวาหรือทางซ้ายของของธงดีคะโปรเบนซ์
จุดตกให้ตกทางขวาของธงดีกว่าครับ
ในช็อตนี้เนาะ
ใช่ครับ
ตกทางขวาของธงเพราะว่า
เพราะลายบนกรีนมันค่อนข้างเยอะ
ค่อนข้างเยอะถ้าตกทางขวาปุ๊บเราจะพัตต์ง่ายแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมแล้วทรายบ่อใหญ่ๆนี้ทำยังไงหนูจะใจสู้ได้เลยเนี่ย
คำนวณระยะก่อน
ระยะจุดตกของลูกกอล์ฟที่เราจะตีไป
ใช่ครับ
อย่างนี้นี่จุดตกระยะนี้นี่ประมาณแค่ไหนคะ
ยี่สิบหลาครับ
โอเค ยี่สิบหลาแล้วเราก็จะมาสวิงกันนะคะเดี๋ยวจะให้โปรเบนซ์สวิงการสวิงนี่คือเราจะกำหนด
สั้นๆ คือขึ้นเป็นเศษสามส่วนสี่
ค่ะ
เพื่อให้ กล้ามเนื้อมันชิน
เราจะสวิงเพื่อกำหนดจุดตกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้โห ใกล้ธงมากเลยค่ะโปรเบนซ์สุดยอด
จากนั้นเป็นเรื่องของการพัตต์แล้วครับ
วันแรก พี่ตีไปสิบถาด
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ Golf Society ของเราวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่นี่เลย ปัญญาอินทรากอล์ฟคลับ โอ้โห แล้ววันนี้พิเศษจริงๆค่ะคุณผู้ชม เพราะเขาเป็นถึงท่านนายกสมาคมกอล์ฟอาชีพสตรี ถ้าหนูพูดชื่อไปเนี่ยคุณผู้ชมต้องรู้จักกันแน่ๆ เพราะเขาคือพี่ต๊อบปติญญาควรตระกูลนั่นเองค่ะ ตอนนี้เขาพร้อมรอเราอยู่ทางด้านในสนามกอล์ฟแล้ว เราไปพบกับเขากันเลยค่ะ มาแล้ว ตามมานะ และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะปุ๋ยก็อยู่กับพี่ต๊อบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้หนูจะบอกว่าก่อนที่เราจะพูดคุยเรื่องกอล์ฟกันเนี่ยหนูตื่นเต้นมากเลยพี่ต๊อบรู้ไหม ตื่นเต้นที่จะได้มาสัมภาษณ์ พี่ต๊อบที่สนามปัญญา
มามายื่นให้พี่ทำไมอะเมื่อกี้เนี้ยพี่ยังไม่ได้พูดเอากลับไปแล้ว
กอล์ฟโซเซตี้เราได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์พี่ต๊อบถึงถิ่นเลยนะ
ครับ
สนามกอล์ฟปัญญา ซึ่งเป็นสนามที่หลาย ๆ ท่านรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ เบื้องต้นขออนุญาตถามพี่ต๊อบว่าพี่ต๊อบนี่เริ่มตีกอล์ฟได้อย่างไรคะ
เพราะพี่ทำสนามกอล์ฟปัญญารีสอร์ทใช่ใช่แล้วตีกอล์ฟไม่เป็น
ค่ะ คุณพ่อ
แล้ว ตัวตัวคุณลูกเนี่ยค่ะใช่คุณพ่อบอกว่าเออเกิดพ่อทำสนามกอล์ฟขนาดนี้แล้วไม่
ตัวพี่อ๋อ
ไม่เรียนเลยเหรอมันคงเป็นไปไม่ได้ก็เลยอ่ะก็ลองดู
ค่ะ
อ่ะก็เลยก็ได้ ก็ลองดูเพราะเพราะว่าเขาบอกว่า พ่อเรามีอาชีพอย่างนี้แต่ตัวลูกไม่เป็นไม่ได้ไง
โดนบังคับ
สมัยนั้นโอ s ส o ูลนะเวลาเวลาต้องแบบลำแล้วลำอีกนึกออกไหมลำอยู่นั่นอ่ะลำแล้วลำ
อืม ต้องใช้คำว่ารำเลยนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าจับไม้กว่าจะสอนจับไม้กว่าจะรำกว่าจะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
วันแรก พี่ตีไปสิบถาดไม่ยอมหยุดเลยค่ะ
ตีโดนลูกเลยใช่ไหมคะ
พอตีพอตีโดนลูกอุยตายลูกมันเบา ลูกมัน
อ่า
วันแรกที่ตีกอล์ฟ ที่ที่ตีลูก นั้นเป็นวันที่ตีดีมาก หาตีไปทีเดียวสิบถาดวันรุ่งขึ้นไข้ขึ้นไปไหนไม่ได้นอนอยู่กับบ้าน ตายอยู่ที่พัทยารีสอร์ท
ร่าง ร่างพัง
ไปไหนไม่ได้เลย
เราใช้เวลานานไหมคะในการฝึกกว่าที่ใจเราจะรักจริงๆอะพี่
เมื่อก่อนพี่เล่นแล้วพี่มีอารมณ์เวลาตีไม่ดีแล้วโทษปี่โทษกลองโทษแคดดี้โทษทุกอย่าง
อืม
แล้วตอนนั้นก็เลยยังไม่เห็นเสน่ห์ของกอล์ฟ
ก็เลยยังไม่รู้สึก
ไม่ไม่เห็นครับเพราะว่าเสน่ห์ของมันจะมาตอนเรานิ่งสำหรับพี่นะที่ตีกอล์ฟได้ดีขึ้น
ค่ะ
เอ่อ เป็นเพราะว่าพี่ชอบอยู่กับตัวเองมากขึ้น
อื
ค่ะ แล้วเวลาพี่เดินไป
ม
เอ่อหญ้าเขียวๆมี ลมบ้างมีลมบ้างมีนกร้องมีต้นไม้ก็มีความสุขดี
มีน้ำ
ถึงจะตีตกน้ำก็ช่างมัน
เก๋ๆกอล์ฟให้อะไรกับพี่บ้าง
ให้จริงๆแล้วให้บทเรียนชีวิตนะ เพราะว่าเอามาใช้กับชีวิตได้
โอ้โห
จริงๆเวลาคุณตีกอล์ฟ
พี่ท็อปพูดคำนี้หนูขนลุกเลยนะ
คุณตีกอล์ฟคุณยืนอยู่บน tee off คุณมองไปคุณต้องรู้แล้วหลุมนี้พาร์สี่
ค่ะ
คุณจะตีไปไหนก่อน
อืมต้อง
คุณตีไปถึงเสร็จปั๊บก่อนระหว่างคุณตีช็อตแรกไปปุ๊บคุณเดินไปถึงลูกปั๊บระหว่างคุณเดินไปคุณมองไปแล้ว ตรงนี้มีอะไรมีอุปสรรคอะไร
อ่า
ข้างๆข้างหน้ามีอุปสรรคอะไรตรงนี้ระยะเท่าไหร่ plan มาละวางแผนการวางแผนมาละ
อ่า
ลมเป็นยังไง ทำให้เรารู้จักเป็นคนรอบคอบ
อืม
แล้วก็ช่างสังเกต
ค่ะ
ช่างสังเกตใช่ไหมเราต้องดูตลอดเวลานี่ไปถึงปั๊บช่างสังเกตรู้จักการวางแผนขึ้นไปถึงมีความสุขุม มีความใจเย็น
นิ่งขึ้น
มีความรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง
อ๋อค่ะ
คือถ้าฉันตีไม่ดีก็อย่าอย่าโทษคนอื่นเป็นว่าเราตีไม่ดีไม่เกี่ยวกับคนอื่น
ค่ะ
ค่ะใช่พี่ว่ามันมันเหมือนกับชีวิตอะค่ะ
ค่ะ
คุณลองคิดดูดิว่าจะไปเหมือนได้ยังไง
อืม
เอาเทนนิสที่ว่าไปอยากอะปั๊บมาถึงปั๊บอ่ะ ใช่ไหม
ใช
หันปุ๊บอ่ะปั๊บก้าวก้าวเท้าไปตี
่
ปั๊บ follow through จบอ่ะอันนี้พี่ก็ยังโอสกูอยู่นะ
ก็
สมัยก่อนพี่ยังมีจบจับไม้อ่ะอย่างนี้ใช่ป่ะไม่
อา นี่ท่าสวยนะเนี่ยหนูดูแค่นี้หนูก็รู้สึกว่า
กอล์ฟ ชอบตีเทนนิสครับเมื่อก่อนนะฮะกอล์ฟ
ค่ะ
หัวต้องนิ่ง แต่ตัวต้องหมุน
อืม
พอตัวข้างบนหมุนข้างล่างต้องนิ่งอยู่พอนี้ไอ้นี่กลับมาปุ๊บหัวต้องอยู่ข้างหลังเสร็จไอ้นี่ต้องหมุนหมุนเพื่อ มันไม่ผิดธรรมชาตินะเรียกว่าอะไรเนี่ย
อา มันค่อนข้างจะ
คือ
ฝืน
ถ้าใครเป็นคนที่ฝืนธรรมชาติได้เก่งคนนั้นจะตีได้ดี
คือตอนนี้เนี่ย หลาย ๆ ท่านคิดว่ากีฬากอล์ฟเป็นเรื่องไกลตัว แพงบ้างล่ะ เป็นของคนไฮโซบ้างล่ะ อะไรอย่างเงี้ย พี่ต๊อบว่าไงคะกับ
ไอ้ไฮโซพี่ไม่รู้แต่มันแพงจริงนะ เป็นเอ่อ มันแพงไปหมดอ่ะ
ค่ะ
equipment ก็แพงลูกกอล์ฟก็แพงอะไรก็แพง
อืม อย่าง อย่างพี่ต๊อบตีนี่มา มา
เป็นการลงทุนเยอะอะว่าง่ายๆของพี่เนี่ยนะเรียกว่าแพงอะไรรู้ไหม
พี่ พี่ อืม
equipment แพง
อ๋อ
เวลาไปแข่งที่ไหนเนี่ยถ้าเขาน่าจะมีรางวัลแยกนะ best equipment พี่อาจจะได้ตลอด ถุงก็แพงหัวไม้หนึ่งก็แพง
คือเราจะไม่เอานะคะ รางวัล เอ่อ ที่หนึ่ง ที่สอง หรือบูบี้อะไรไม่เอา
ไม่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 เอา
เราจะต้องมี
best equipment ครับ best
ต้องตั้งรางวัลใหม่แล้วนะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
อะไรมีดีๆกูมีหมดแต่ฝีมือกูมีเท่าเดิมเลย
แต่ตอนนี้พี่ต๊อบ ปุ๋ยเห็นหลาย ๆ สถาบันเขาก็มีเริ่มมีแบบว่า เอ่อ ชุม ชมรมกอล์ฟหรืออะไรอย่างนี้แล้วใช่ไหม ใน ในคอร์สเรียนไปเลยอย่างเงี้ย
พี่มามองดูอย่างอื่นมากกว่าพี่มามองดูเด็กๆพวกรุ่นที่อยู่เมื่อกี้ข้างหลังเราเนี่ย
อานี่
เออ ที่ที่เพราะเพราะว่ากันว่าแล้วมันก็เป็นความจริง
ค่ะ
กีฬาใกล้กีฬาห่างยาเสพติด
อา
นึกออกไหม
ค่ะ
มันจริงนะ
ค่ะ
เออของบ้านเรานะคะเอ่อระหว่างเด็กมาจนถึงมา turn pro จนถึงยังไม่ประสบความสำเร็จไม่เคยมีใครสนใจเลย
เพราะว่าขาดการสนับสนุนนั่นเอง
เปล่าค่ะใช่แต่เกิดดันดันไปประสบความสำเร็จมาปุ๊บโอ้โห
ใช่ไหมคะ โอ้เลยนะ
ถ้ายังไงก็มาสนับสนุนแต่รุ่นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อย่ากล้าให้กล้าให้ไปเลย ให้ทั้งทุกอย่างให้ทั้งลูกกอล์ฟให้ทั้งไม้กอล์ฟให้ทั้งการสนับสนุนค่าใช้จ่ายไปแข่งให้สนับสนุนถือว่าเด็กสร้างอาชีพให้กับเด็ก
ค่ะ อะฮะ
แต่พี่
อืม สุดยอดพี่ต๊อบเองก็ไม่ได้ธรรมดานะคะคุณผู้ชม
นะ
เขาเป็นนายงนายกกันเลยทีเดียวนะ นายกอะไรยังไงคะ แนะนำหน่อย
นายกสมาคมกอล์ฟอาชีพสตรีครับ
อ่า อันนี้เป็นมาได้ประมาณกี่ปีแล้วคะ
นี่ขึ้นปีที่สี่
ปีที่สี่แล้วเนาะ
สองสมัยครับมีใครให้ความสำคัญเขาบ้างสักนิดก็ดีอะค่ะ
อืม
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนท่านั่งก่อนอันนี้ซีเรียสไง
เออเออเออพอเข้าเรื่องซีเรียส อันนี้คือซีเรียสนะคะคุณผู้ชม
ฮะ มวยก็มีแต่พนันกันฟุตบอลก็มีแต่พนันกัน นี่ กีฬาก็เพียวๆอย่างเงี้ยค่ะไม่มีใครสน่ใจโอเคจบครับ
อา จบจบจบเลยพี่ต๊อบคิดว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นประมาณไหนสำหรับกอล์ฟในเมืองไทยของเรา
ครับ อนาคตของเราจะโตขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
นะคะสมาชิกเราน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ เราจะได้ มีหน้ามีตาออกไปคว้า ชัยชนะจากประเทศอื่น
อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนท่านั่งนะคะ
ฮะฮะไอ้พวกวอกวอกเนี่ยอะไรกิมจงเฮเนี่ยอะไรนักหนาไอ้พวกเราชนะบ้าง
<laughs> เออ อ่า
อ่า โอกาสของเราบ้างครับ
อ่าค่ะจบแล้วใช่ไหมคะ
ฮะจบแล้วครับ
จบแล้วเปลี่ยนอะไร <laughs> อ่ะเดี๋ยวสุดท้ายนี้นะคะวันนี้โอ้โหสุดสุดยอดจริงๆได้มาเจอพี่ต๊อบตัวเป็นๆนะคะอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายนี้ให้พี่ต๊อบฝากอะไรถึงแฟนๆที่ดูรายการเฮฮาบ้ากอล์ฟในช่วง
ฮะ ฮะ
Golf Society หน่อยค่ะ
พี่จะชวนมาดู
อืม
นะแข่ง Master นะครับ
ค่ะจัดขึ้นวันไหนคะ
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กันยานะแต่ สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยเรามีถ่ายทอดสดนะคะ
ค่ะ
ที่สนามกอล์ฟปัญญามาดูหนูแหวน
ค่ะ
มาหนูแหวนนะยังไงก็ต้องมาอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นแชมป์นะครับแล้วก็ยังมีโปรหญิงอื่นๆอีกมากมาย
ค่ะ
แต่ไม่มีอะไรสนุกเท่ากับมาเดินตามดู
นี่
จริงๆดูในทีวีก็ยังโอเคแต่มาเดินตามดูกอล์ฟสนุกมาก
จริงเหรอคะพี่
สนุกมากมันมีเสน่ห์มากค่ะ
อ๋อ
มันมีเสน่ห์มาก
หนูต้องลองแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับมันลุ้นมันสนุกมันแบบ
อีกทีวันที่เท่าไหร่นะคะพี่ต๊อบ
มันมัน สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กันยา
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กันยาที่สนามปัญญาแห่งนี้นะคะ
ใช่ครับ ปัญญาครับครับ ใช่ครับมาสเตอร์ครับ
อ่า
ของไทย แอล พี จีเอ ครับ
นะคะ
ขอบคุณครับ
อ่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ต๊อบมากๆเลยนะคะเฟี้ยวฟ้าวมากอ่ะ เป็นคนเป๊ะมากนะคะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะเชิญไปในรายการเฮฮาบ้ากอล์ฟเราจะมีก๊วนเฮฮาบ้าบอคอแตกอยู่นะคะ
ได้ครับ ได้ครับ
ก็เอาไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะได้เจอกันอีกนะคะวันนี้ขอบคุณจริงๆจากใจเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับ พี่ขอดูหน่อยเหอะรองเท้าอะไรเนี่ย
รองเท้า รองเท้ากอล์ฟ
ได้แล้ว
แต่หนูก็กำลังจะทักรองเท้าพี่ว่ารองเท้าพี่สวย ยี่ห้อเดียวกันเลยแล้วหนูใส่คู่นี้ก็สบายนะ
ไม่ โอเคเอาไปคนละข้างอ่ะ
พี่แล้วเราจะตีกอล์ฟได้ไหมถ้าจะใส่อย่างเงี้ย
ไม่มีใครว่าใครว่าเราก็ไม่สน
เยี่ยม สุดยอด <laughs>
ตีกับผู้หญิงนี่ถือว่า entertain แกล้งตีตกน้ำใช่ไหมครับ
ทะลุ เย้
อุ้ย อ่อนครับคุณผู้ชม ระยะหวังผลเลยอ่ะโอ้โหพี่เต๋าของเราไม่ธรรมดา เฮ้ย โอ้ย ออนอีกแล้วครับคุณผู้ชมระยะขวาไปนิดนึงระยะหวังผลเช่นกันครับ อืมสองสาวนี่ไม่ธรรมดานะครับ แม่พี่ยุ้ยกับพี่แต๋วนี่สุดยอดจริงๆครับ โอ้ยคุณผู้ชมครับ น่าจะกดดันเหมือน pressure ครับคุณบอยตกน้ำไปหลังลูกเต็มๆเลยครับ แม่เสียดายสนามหลังบ้านแท้ๆ <laughs> คุณบอยครับ อันนี้คือ ตีกับผู้หญิงนี่ถือว่า entertain แกล้งตีตกน้ำใช่ไหมครับ
ครับกอล์ฟนะครับมันก็ต้องอย่างนี้ครับสนุกสนุก
อันนี้คือมันถือว่าเป็นสนามหลังบ้าน
ใช่
อะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมฮะแต่ผมดูว่าเหมือนจะดึงๆนะเนี่ย
ถูกต้อง มันยาก <laughs> ผมบอกแล้วว่ามันยาก
<laughs> เอาถ้างี้ก็ต้อง ขึ้นช็อตสามนี่เอาให้แบบตึ๊บเลยนะครับ
ถูกต้อง กะเอาลงเลยนะเนี่ย
อิน อินเลยนะครับเอาใจช่วยครับ
โอเค ขอบคุณ
แต่เหมือนแรงจะเยอะไปหรือเปล่าครับ
ฟิตอยู่
อ๋อยังฟิตอยู่
ยังฟิตอยู่
อู้แสดงว่า ขึ้นก็จริงฮะแต่กรีนไวมากตกตั้งแต่ตรงที่ผมเห็นนะตกตั้งแต่ตรงนู้นแต่โอ้โห speed มันเหมือนมันขึ้นจริงๆแล้วมัน
ใช่ครับด้วยด้วย speed กรีนด้วยครับ
speed กรีนด้วยใช่ไหมฮะ
ครับที่นี่อยู่ประมาณ สิบจุดห้า
โอ้ สิบจุดห้า ถือว่าเร็วพอสมควรครับคุณผู้ชม
สวย ไอ้ยา เก่งจริงๆ ไม่ลง เยี่ยม โอ้โห หลบไปหน่อย
โอ้โหผมดูแล้วฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาแต่คุณบอยทำให้ผมเซอร์ไพรส์มากครับคือไม่เสียแรงที่เป็นสนามหลังบ้าน เป็น จี เอ็ม ที่นี่โอ้โหระยะประมาณ สองคันธง แล้วลากมาขนาดนี้แล้วทางลงปล่อยน้ำหนักมาแบบ
นิดนึงนิดนึง
น้ำหนักส่วนสูงพอดีเดะ
นิดนึงนิดนึง
สุดยอด คือถ้าไม่ลงนี่อายลูกน้องนะเนี่ย
ใช่เลยนะ
แต่ก็สำหรับพี่แต๋วนะก็โหเสียดายมากเกือบลงเลยฮะพอดีว่ามีมันมีขวาดันนิดนึงใช่ไหมครับให้ลายน้อยแต่คือ
ใช่
stroke putt นี่เนียนมากเลยนะครับ โอ้โหนี่นี่ถ้าเป็นสมัยสาวๆถ้าเกิดว่าไปตีกอล์ฟผมว่าน่าจะได้เป็นทีมเยาวชนเลยจะเป็นทีมชาติอะไรประมาณนั้น
ขนาดนั้นเลย
ใช่ครับส่วนพี่ยุ้ยนี่ก็คือให้ลายน้อยไปนิดเดียวนะพี่นะเกือบลงแล้วเกือบได้เบอร์ดี้ทั้งสองคนแล้วอ่ะขอเชิญหลุมต่อไปขอให้แบบว่าได้เบอร์ดี้เยอะๆแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณมาก
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โหฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาครับ
เป็นยังไงบ้างปู
โอ้โหสนุกสนานมากครับพี่วันนี้แขกรับเชิญของเราในวงสวิงที่สุดเหวี่ยงจริงๆเลยครับ
ฮะ ครับได้
มันมาก
ได้ข่าวว่าตอนยืนพัดนี่ยืนกันตัวสั่นเลยเพราะว่าเกรงกลัวจะไม่ลงหลุมกัน
ผมก็ไม่กล้าหายใจเลยพี่
<laughs> และทั้งหมดนี้ก็คือความสนุกสนานของรายการของเรานะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่ได้เป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่งนะครับแล้วก็มีรีรันอีกครั้งหนึ่งทุกวันพุธเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีทางช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด ของเราครับ
กับวาไรตี้ซีรีส์ comedy ที่มีชื่อว่าเฮ
เฮฮาบ้ากอ
ฮาบ้ากอล์ฟสำหรับวันนี้สวัสดีครั
สวัสดีคร บั
บ
โอ้โหได้ข่าวว่าเวลาที่แกได้เนี่ยนะได้ออกไปนู่นเลยฮะ
เฮ้ยใจจะขาด
นะฮะแล้วเวลายืนพัดนี่ยืนพัดกันตัวเกร็งเลยและที่สำคัญส่งเสียงไม่ได้ด้วยนะ
ออกเป็นธรรมดามารยาทกอล์ฟก็ต้องนิ่งๆนิ่งๆหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าขนมไดฟูกุนี่
อะไรฮะครับ ใช่ไหมฮะ อร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
ได้กินขนมฟรีหรือเปล่า
ได้ครับแล้วเดี๋ยวผมเอามาฝากตู่
โอเคเยี่ยมเลยฮะ
เดี๋ยวผมขอมาฝากพี่ตู่ไปให้น้องพัตเตอร์ด้วยลูกชาย
แน่นอนที่สุดเลยฮะโอ้โหเด็กๆกับขนมนี่ถูกกันอยู่แล้ว
<laughs>
ว่ามันยิ่งดูก็ยิ่งมันด้วยฮาบ้ากอล์ฟ แรงดีแถมมีสาระหายเครียดได้นะด้วยฮาบ้ากอล์ฟ